สวัสดีครับลุงเนทนะครับผมและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่เกม Garena Free Fire นั่นเองนะครับผมและสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่อีกแล้วนั่นเองนะครับก็สำหรับกิจกรรมใหม่ในวันนี้นะครับผมนี่เลยครับ skin ปืนใหม่นะครับผม mac 10นะครับผมปืนคลั่ง10ทิศมาแล้วนั่นเองนะครับผมก็จะมี3สีด้วยกันนะครับผมก็คือสีเงินนะครับสีแดงสีเขียวนะครับผมแต่ละ skin แต่ละสีนะครับก็จะมีค่าสถานะของปืนเนี่ยที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองนะครับผมก็ อย่างสีเงินนะครับผมก็จะบวกความเร็วในการ reload 2นะครับผม damage บวก1แต่ว่าจะลดความจุ magazine ลงไป1นั่นเองนะครับผมในส่วนของสีแดงนะครับผมหรือว่าลาวาข้างนะครับผมเอ้ยอันนี้บวกความแม่นยำ2ทุกคนแล้วก็อัตราการยิงบวก1นะครับผมแต่ว่าจะลดความจุของ magazine ไป1นั่นเองนะครับผมส่วนสีเขียวนะครับ mac 10พนาคลั่งนะครับผมนี่ก็จะบวกระยะนะครับผมบวก2เจาะเกราะบวก1นะครับผมแต่ว่าจะลดความเร็วในการเคลื่อนที่ลงไป1นั่นเองนะครับผมและสำหรับคลิปนี้นะครับลุงเนก็เตรียมเพชรมาแล้วด้วยนะครับผม 121,000 เพชรโดยประมาณนะครับผมเพื่อที่จะมาล่า skin ปืน mac 10ในคลิปนี้นั่นเองนะครับผมแต่ก่อนที่พวกเราจะไปดูลุงเนสสุ่มกันนะครับผมใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ลุงเนสด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับ
เว็บเติมดี บริการเติมเกมออนไลน์ จำหน่ายบัตรเติมเงินมือถือ และบัตรเติมเกมราคาถูก ระบบเติมเงิน auto สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย มีให้บริการครบทุกเกม และที่สำคัญเพจเขายังมีกิจกรรมแจกเพชร Free Fire ด้วยนะครับผมก็อย่าลืมไปทำตามกฎกติกาลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ
โอเคทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้ากิจกรรมแล้วนะครับผมนี่ หลังๆมานี้นะครับผมในส่วนของตู้สุ่มนะครับผมกิจกรรมต่างๆก็จะมาในรูปแบบของตู้แบบนี้เลยนะครับผมก็จะมี รูปแบบคล้ายๆกันนะครับผมก็ แต่ละ skin นะครับนี่มันสามารถแลกได้นะครับผมแล้วก็มีการันตีด้วยนะครับนี่ ก็ทางขวามือตรงนี้นะครับเราสามารถใช้โทเค็นแลกได้นะครับผม180โทเค็นเนี่ยก็รับไปเลยนะครับผม skin สีแดงนะครับผม150ก็สีเขียวนะครับ150ก็รับไปเลยนะครับผม สีเงินหรือว่าสี silver ของเรานั่นเองนะครับก็แล้วแต่ว่าพวกเราจะไปเลือกสีไหนกันนั่นเองนะครับผมก็ ใครที่สุ่มแล้วนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกไว้ด้วยนะครับว่าเสียกันไปกี่เพชรนะครับผมใช้เพชรกันไปคนละเท่าไหร่ก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมมา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเนทด้วยนะครับผมมา10 ครั้งเลยแล้วกันนะครับ10 ครั้งเนี่ยจะบวก1นะครับผมเพราะว่า เท่ากับว่าเราจะเสียเพชร150เพชรแต่ว่าจะสุ่มได้11ครั้งนั่นเองนะครับ มาไหมโอ้ โห กว่าจะถึง180โทเค็นน่ะทุกคนดูดิ โอ้โห ไม่ไหวแบบนี้ เท่าไหร่ละ21โทเค็นเองทุกคน มา2 1โอ้โหอาหาร กล่องปืน มา1โทเค็นมา3โทเค็นกล่องปืน1โทเค็น1โทเค็นตกแต่1อ่ะตรงเนี้ยทุกคนดูดิ อารมณ์เสียว่ะเฮ้ย2มา กล่องปืน มา1 1อีกแล้ว เนี่ย นี่มีการันตีบ้างปะ ไม่ลงบ้างเลยเหรอ การันตีเนี่ยปืนเนี่ยการันตีตรงกลางเนี่ย โอ้โห เอาเข้าไป ตอนนี้เรามี43โทเค็นแล้วนะครับผมก็ดู นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงเนทด้วยนะครับผมท่านผู้ชมที่เข้ามาก็ฝากไลค์แชร์กันเยอะๆนะครับผม มา ปุ๊บดูดิ เอาเข้าไป เอาเข้าไป มาแต่1โทเค็นนะทุกคนดูดิโทเค็น2โทเค็นอะไรเงี้ยไอ้5กับ3มาไม่ค่อยมานะทุกคน โอ้โหตอนนี้เรามี70โทเค็นแล้วนะครับผมมา2กล่องปืน2 2อีก 2อีก1 1เอาเข้าไป2ว่ะรอบนี้ตก2เยอะว่ะท่านผู้ชม เนี่ย2 2 2โอ้โหเยอะอยู่นะตอนนี้เรามี84โทเค็นนะครับผมก็ เรา ขาดอีก100โทเค็นนะครับผมก็จะแลกในส่วนของ skin ปืนสีแดงนะครับผมนี่ก็ลุงเนตว่าลุงเนตน่าจะเอาสีแดงแหละเพราะว่าอัตราหรือว่าค่าสถานะของปืนมันดีนะทุกคนดูดิเนี่ย แม่นยำบวก2อัตราการยิงบวก1นะก็ สุ่มเลยแล้วกันนะครับ เก็บไว้นะครับไม่ใช่อะไรหรอก ถึงแม้จะไม่ค่อยเล่นแล้วก็ตามนะครับผมก็สะสมไว้นะครับ ไม่รู้เกมจะปิดเมื่อไหร่ก็เก็บไว้ก่อนนะครับผมหรืออาจจะมีอัปเดตอะไรดีๆในอนาคตข้างหน้าก็ได้นะครับผมทุกคนก็ต้องรอติดตามนะเผื่อแบบว่าคอมกับมือถืออาจจะกลับมาอีกอะไรอย่างนี้ อันนี้ลุงเนตก็ไม่แน่ใจเหมือนกันหรือว่าอาจจะเป็นไปไม่ได้แล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ โอเคโอ้โหเนี่ย10ทุกคน10โทเค็นมันยังไม่ลงเลยอ่ะโอ้โห อย่าลืมไลค์แชร์ให้ลุงเนทเยอะๆนะครับผมท่านผู้ชม เป็นกำลังใจกันหน่อยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วย นะครับ ผมขอกดทิ้งได้ปะล่ะ ปึ้ง เฮ้ยนี่10มาเห็นไหมผมบอกแล้วว่าท่านผู้ชมอ่ะต้องกดไลค์กดแชร์ผมเยอะๆเห็นไหมตอนนี้เรามี132โทเค็นนะครับ ไปไหม ปึ้งเข้าไป ปึ้งเข้าไป การันตีปืนมาดิ สักหนึ่ง skin น่ะแล้วก็เดี๋ยวเราเอาโทเค็นไปแลกเองหนึ่ง skin ก็ คุ้มๆเลย นะครับ139โทเค็น ถ้าการันตีปืนหนึ่งกระบอกนะครับ skin ไหนก็ได้แล้วก็ โทเค็นที่ได้มานะครับผมจะเอาไปแลกนะครับก็ถือว่า หมดไป 2-3 พันเพชรได้มา2 skin ผมว่าคุ้มนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้ ส่วนใครที่สุ่มแล้วนะครับเสียกันไปคนละกี่เพชรใช้เพชรกันไปคนละเท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกไว้ด้วยนะครับผม หรือว่าแบบเอ้ยใครสุ่มไปเท่านี้ร้อยผมสุ่มครั้งเดียวการันตีเลยก็ขิงกันหน่อยแล้วกันนะครับผมใต้คอมเมนต์ผมเลย นะครับขิงกันเข้ามานะครับอยากรู้เหมือนกันว่าใครแบบว่า กด150เนี่ยกด150เพชรเนี่ยการันตีปืนเลยเนี่ยมีมั้งไหมนะครับ skin ปืนอีกแล้วเอาเข้าไปเอ้ย10ทุกคนเรียบร้อย185โทเค็นทุกคน จัดเลยแล้วกันนะครับผมในเมื่อมันเกินมาตอนนี้มันเกินมา5โทเค็นไปแล้วนะครับผมแล้วก็อ่ะสุ่มไปนะครับลุงได้เสียไปประมาณ 2,000 เพชรโดยประมาณนะครับผม 2,000 กว่าเพชรนะครับโดยประมาณ 2,000 เพชรนะไม่ถึง 3,000 นะครับผมก็ ไม่ได้การันตีปืนนะครับผมแต่ว่าได้โทเค็นมา180แล้วก็ แลกปืนชิ้นนี้เลยแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชม ในส่วนของปืน mac 10นะครับผม skin สีแดงนะฮะ skin ปืนนี้ นะฮะผมขอ แลกเลยไหมท่านผู้ชมหรือว่า skin ไหนเดียทุกคน เอาไหนดีเอาสีเขียวดีไหมหรือว่าสีนี้ดี ไม่ดีกว่าว่ะผมว่าสีแดงเนี่ยตึงสุดแล้วนะครับผมยังไงก็ สุดๆแล้วโอเคนะครับผมขอ แลกเลยแล้วกันนะครับ ปึ๊บเข้าไปนะครับผมแล้วก็กด180แลกเลยแล้วกันนะครับผมนี่โอเค ได้มาแล้วครับผมสำหรับ skin ปืน mac 10นั่นเองนะครับผมกดตกลงนะครับผมแล้วก็กด สวมใส่เลยไหมท่านผู้ชมสวมใส่เลยแล้วกันนะครับผมไปแล้วก็เราไปดูกันที่หน้าล็อบบี้ดีกว่านะครับโอเคท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าล็อบบี้แล้วนะครับผมแล้วก็ปืนที่ลุงเนสถืออยู่นะครับผมก็จะเป็น skin ปืน mac 10ที่ เขาเรียกอะไรอะ top สุดนะครับผมสำหรับ skin นี้นะครับผมนี่สีแดงสามารถถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยนะครับใครที่สุ่มแล้วนะครับใช้เพชรกันไปคนละเท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมหรือว่าใครที่เสียเพชรน้อยๆก็ขิงกันได้เลยนะครับผมก็ขิงกันเข้ามาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมยังไงเจอกันใหม่ในคลิปหน้าดีกว่านะครับผมคลิปนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผม
Chegou a hora, solta o som.